สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับเบนจะพามาชมบ้านสวนริมคลองพรหมณีครับอยู่ในตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกบนเนื้อที่สี่ไร่นะครับโดยมีบ่อน้ำขนาดประมาณสามงานเชื่อมกับคลองพรหมณีที่อยู่บริเวณด้านข้างแปลงที่ดินของเราโดยสิ่งปลูกสร้างภายในแปลงหลักๆมีด้วยกันทั้งหมดถึงห้าหลังครับแบ่งเป็นเรือนรับรองและบ้านพักมีมากถึงสามหลังครับศาลาริมน้ำและโรงเรือนอีกอย่างละหนึ่งหลังบนเนื้อที่สี่ไร่เดิมราคาเจ้าของขายอยู่ที่ สิบสองล้านห้าแสนบาทครับปัจจุบันปรับลดลงมาครับเหลือเพียงแปดล้านห้าแสนบาทเท่านั้นแถมเฟอร์แถม built-in ทั้งหมดที่เห็นภายในคลิปเลยนะครับไม้ผลภายในแปลงหลักๆนะครับจะเป็นในส่วนของทุเรียนพันหมอนทองครับเงาะลองกองมังคุดมะพร้าวครับไม้ยืนต้นอื่นๆและไม้ผลอื่นๆอีกมากมาย อยู่รายล้อมบริเวณรอบตัวบ้านเลยนะครับแล้วก็โซนด้านหน้ายังมีพื้นที่เหลือให้สำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศอีกด้วยนะครับระบบน้ำไฟประปามีพร้อมหน้าแปลงที่ดินของเราไฟฟ้าเป็นระบบไฟฟ้าสามเฟสด้วยนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเลยอยู่ในตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับปรับลดราคาลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับจากราคาเดิมเนี่ยอยู่ที่ สิบสองล้านห้าแสนบาทปัจจุบันปรับลดเหลือเพียงแปดล้านห้าแสนบาทเท่านั้นที่ดินของเราน้ำไม่ท่วมด้วยนะครับรูปแปลนที่ดินก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับได้สัดส่วนเลยทีเดียวและยังมีพื้นที่ว่างสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศเพิ่มเติมอีกด้วยครับโซนบริเวณด้านหน้าส่วนด้านหลังเนี่ยมีการวางแปลนวาง landscape จัดสวนนะครับเป็นอย่างดีการเดินทางสะดวกอยู่ในเขตชุมชนครับห่างจากตัวเมืองนครนายกเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรเท่านั้นครับและก็ลงจากถนนเส้นหลักเส้นรังสิตนครนายกเข้ามาเพียงประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆก็จะถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศบริเวณภายในแปลงที่ดินแล้วก็ภายในตัวบ้านกันครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับเบนซ์จะพามาชมบ้านพักตากอากาศสไตล์สวนเกษตรผสมผสานครับตอนนี้เนี่ยเบนซ์อยู่ในตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับสิ่งปลูกสร้างภายในแปลงประกอบไปด้วยบ้านนะครับพักตากอากาศหลักๆเนี่ยสามหลังด้วยกันนะครับจะเป็นบ้านพักตากอากาศสองชั้นเนี่ยจำนวนสองหลังและหนึ่งชั้นจำนวนหนึ่งหลังครับทางด้านนี้ครับด้านซ้ายมือนะครับที่เห็นตรงนี้จะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับเป็นกระจกนะครับปูนนะครับผสมผสานกันนะครับหนึ่งหลังนะสองชั้นนะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นในส่วนของอาคารใหญ่สีขาวตรงนี้นะครับด้านในเนี่ยกว้างขวางโอโถงมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีบ้านพักโซนด้านหลังนะครับที่เห็นบริเวณสระน้ำเนี่ยบ่อน้ำเนี่ยนะครับตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับบ่อน้ำเนี่ยมีขนาดประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ตารางวานะประมาณสามร้อยนะฮะแล้วก็มีการวางแปลนวาง landscape นะครับเจ้าของเนี่ยมีการปูกระเบื้องนะครับรอบขอบสระบริเวณรอบแปลงที่ดินของเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยเดินดูรอบบ่อน้ำตรงนี้ได้ สบายๆเลยนะครับที่ดินแปลงนี้มีการออกแบบจัดสวนวางแปลนวาง landscape เป็นอย่างดีครับด้านหน้ามีการจัดสวนปลูกไม้ป่านานาพันธุ์ครับส่วนด้านหลังจะเป็นในส่วนของสวนผลไม้นะครับมีทุเรียนมังคุดนะครับแล้วก็ไม้ผลอื่นๆนะครับบนเนื้อที่สี่ไร่นะครับอยู่ในตำบลพรหมณีอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกครับจากราคาเดิมครับอยู่ที่ สิบสองล้านห้าแสนบาทครับปัจจุบันปรับลดลงมาเนี่ยเหลือเพียงแปดล้านห้าแสนบาทเท่านั้นครับราคานี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับเดี๋ยวเบ้นพาไปชมบรรยากาศโดยรอบครับแล้วก็ภายในตัวบ้านกันว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนไปครับไปชมกันเลยครับ
บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนคอนกรีตนะครับมีไฟฟ้าประปาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ้านเลขที่หนึ่งห้าหนึ่งมีไฟสามเฟสอยู่บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเราด้วยนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะว่าไฟจะตกบรรยากาศภายในแปลงที่ดินค่อนข้างร่มรื่นครับต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวมีการเทปูนคอนกรีตนะครับบริเวณภายในแปลงที่ดินทำถนนเข้าไปนะครับสู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านนะครับแล้วก็มีวงเวียนขนาดเล็กไว้สำหรับกลับรถได้มีที่จอดรถยนต์ในร่มครับจอดได้ประมาณ สองถึงสาม คันด้วยกัน บรรยากาศโดยรอบค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในส่วนของสวนบริเวณรอบบ้านกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าพาไปชมในส่วนของบริเวณในตัวบ้านกันต่อนะครับ สิ่งปลูกสร้างภายในแปลงครับหลักๆมีด้วยกันทั้งหมดห้าหลังครับประกอบไปด้วยเรือนรับรองนะครับสองชั้นจำนวนสองหลังนะฮะแล้วก็หนึ่งชั้นจำนวนหนึ่งหลังมีศาลาริมน้ำแล้วก็ในส่วนของโรงเรือนนะครับเก็บของนะฮะอีกหนึ่งห้องด้วยกันอีกหนึ่งหลังด้วยกันนะครับ บรรยากาศดีครับซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหมอนทองครับแล้วก็ต้นทุเรียนและไม้ผลอื่นๆนะครับมีมังคุดด้วยทุเรียนนะครับปีนี้เนี่ยเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่แซมกันไปนะครับบริเวณโซนด้านข้างของแปลงที่ดินรั้วรอบขอบชิดนะครับแล้วก็มีการปูนะกระเบื้องนะรอบขอบสระรอบบริเวณแปลงที่ดินของเราเลยบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับบริเวณโดยรอบ ได้เห็นวิวเลคน้ำภายในแปลงที่ดินสวยๆแบบนี้ครับตัวบ้านนะครับยื่นออกมาอยู่บริเวณในบ่อน้ำนะครับก็จะฟีลเหมือนบ้านพักตากอากาศริมน้ำเลยนะครับ ภาพบรรยากาศบริเวณโดยรอบบ้านครับสไตล์บ้านสวนเกษตรผสมผสานนะครับแล้วก็มีบ่อน้ำสวยๆแบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยนะครับ ทุเรียนภายในแปลงที่ดินของเราครับก็จะมีอายุตั้งแต่หนึ่งจนถึงสามปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เริ่มทยอยให้ผลผลิตกันบ้างแล้วนะสำหรับต้นใหญ่ๆตอนนี้เนี่ยเราอยู่โซนบริเวณด้านท้ายแปลงครับก็จะมีห้องเก็บโรงเรือนขนาดใหญ่อีกหนึ่งโรงเรือนด้วยกันบรรยากาศร่มรื่นครับไม้ป่าไม้ผลเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ยดูแลเป็นอย่างดีได้ฟีลบรรยากาศบ้านสวนริมน้ำนะครับแบบนี้เลยบนเนื้อที่สี่ไร่อยู่ในตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับปรับลดราคาลงมาปัจจุบันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเหลือเพียง แปดล้านห้าแสน บาทจากราคาเดิม สิบสองล้านห้าแสน บาทแปลงที่ดินของเรารั้วรอบขอบชิดทั้งสี่ด้านนะครับแล้วก็มีต้นไผ่บริเวณริมแปลงสวยๆแบบนี้เลย
เรือนรับรองหลังที่สามครับก็จะเป็นลักษณะสไตล์โมเดิร์นปูนลอฟต์นะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ครับและจะมีโซนครัวนะครับที่อยู่บริเวณด้านนอกของตัวบ้านลอฟต์หลังนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นลักษณะเรือนรับรองครับห้องโถงขนาดใหญ่ด้านในมีห้องน้ำในตัวนะครับเนี่ยตรงส่วนทำครัวบริเวณด้านนอกตัวบ้านนะครับสามารถปิกนิกแคมปิ้งบริเวณโซนนี้นะครับมีครัวพร้อมเลยนะฮะ ไปครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศภายในเรือนรับรองหลังที่สามกันก่อนครับเข้ามานะครับก็จะพบกับห้องโถงที่มีขนาดใหญ่นะครับเป็นห้องโล่งๆแบบนี้เลยครับแถมเฟอร์แถม built-in ที่เห็นภายในคลิปตรงนี้ ภายในห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะครับมีการเดินสายไฟท่อไฟร้อยไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากเรือนรับรองนะครับที่อยู่บริเวณด้านหลังครับออกมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของอาคารหลักบ้านหลักนะครับตรงนี้แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะมีศาลาริมน้ำเล็กๆครับเดี๋ยวพามาชมกันอีกทีนึงครับเข้ามาชั้นหนึ่งภายในตัวอาคารนะครับที่เป็นบ้านหลักของเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะห้องโถงที่มีพื้นที่กว้างขวางอย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับและก็มีห้องน้ำภายในตัวด้วย บรรยากาศสวยๆบริเวณริมบ่อน้ำของเราครับบ่อน้ำที่เห็นตรงนี้เนี่ยมีขนาดประมาณสามงานด้วยกันนะครับและก็มีความลึกนะครับไล่ระดับลงไปนะตั้งแต่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับจนถึงประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรด้วยกันแล้วก็มีปลาค่อนข้างเยอะเลยนะครับภายในบ่อ บรรยากาศภายในห้องโถงพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างขวางครับสามารถตกแต่งเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยครับมีติดแอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำพร้อมใช้งานสามารถติดเครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณศาลาริมน้ำครับก็จะมีบันไดเชื่อมขึ้นไปบริเวณส่วนโซนชั้นสองของอาคารที่เป็นบ้านหลักของเราด้วยไปครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศบริเวณด้านบนกันต่อนะครับ บริเวณชั้นสองของอาคารหลักนะครับที่เป็นตัวบ้านด้านบนนะครับมีอีกหนึ่งห้องนอนแล้วก็เห็นวิวบริเวณรอบแปลงอย่างสวยงามครับจากบริเวณด้านบนเนี่ยเห็นวิวเขาใหญ่ด้วยนะครับ บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็ต้นไม้ภายในแปลงของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว บรรยากาศภายในห้องนอนนะครับก็จะเห็นวิวรอบข้างอย่างสวยงามครับกระจกนี่เน้นความโปร่งโล่งสบายเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็มีติดแอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภายในห้องนี้เนี่ยแถมแอร์ด้วยไปครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านล่างกันต่อ ถัดจากบ้านอาคารหลักนะครับก็จะเป็นในส่วนของอีกหนึ่งอาคารครับเป็นลักษณะสองชั้นเหมือนกันครับไว้รองรับแขกได้ห้องนี้ติดแอร์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวด้วยบริเวณด้านข้างก็จะมีริมระเบียงครับนอกชานยื่นออกไปออกจากตัวบ้าน ภายในห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน
ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะตัวบ้านนะครับที่เป็นอาคารปูนครับ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้แดงไม้สักไม้เต็งต่างๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการทำฝ้าเพื่อเป็นฉนวนกันความร้อนด้วย ก็จะเป็นลักษณะหนึ่งห้องโถงนะครับ สามารถนอนได้นะฮะประมาณ สองถึงหก ท่านด้วยกัน มีริมระเบียงนอกชานออกไปครับบริเวณนอกตัวห้องแล้วมีการเดินร้อยท่อสายไฟอย่างสวยงาม บรรยากาศบริเวณโดยรอบครับก็จะเห็นเลคน้ำบ่อน้ำภายในแปลงครับมีขนาดประมาณสามงานด้วยกันนะครับแล้วก็ต้นทุเรียนเนี่ยริมน้ำสวยๆอย่างที่เห็นตรงนี้เลยต้องขอฝากบ้านสวนหลังนี้ไว้ด้วยนะครับราคาปัจจุบันขายเหลือเพียง แปดล้านห้าแสน บาทเท่านั้นนะครับบนเนื้อที่สี่ไร่หากท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับคอยติดตามกันนะครับว่า EP หน้าจะพาไปชมที่ดินสวยแปลงไหนบ้านสวยหลังไหนกันต่อวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ